อยากลงทุนในตลาด แต่ไม่มีความรู้เรื่องวิเคราะห์กราฟ ฟังทางนี้ครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับคลิปแนะนำฟีเจอร์ดีๆจากทาง OKX นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการใช้งาน DCA Bot นะครับ ซึ่ง DCA Bot คืออะไรนะครับ DCA นะครับย่อมาจาก Dollar Cost Average นะครับ เป็นการลงทุนแบบสม่ำเสมอนะครับ โดยนำจำนวนเงินเท่าๆกันในทุกงวดนะครับ ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เราเลือกไว้นะครับผมในระยะเวลาการลงทุนที่เท่ากันนะครับ อย่างเช่น เราสามารถเลือกที่จะลงทุกๆวันที่ 1 ของทุกเดือนก็ได้นะครับ หรือทุกๆวันจันทร์ หรือแม้แต่จะลงทุกๆวันก็ได้นะครับ โดยจำนวนของการลงทุนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนการเงินของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า DCA Bot นั้นทำงานยังไงนะครับ ลองมาฟังกัน อันดับแรกนะครับ ผู้ใช้งานสามารถเลือกระดับความเสี่ยงจากพารามิเตอร์ได้นะครับ โดยจะมีให้เลือกตั้งแต่ความเสี่ยงน้อยที่สุดจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับ ซึ่งบอทนะครับจะมีทั้งหมด 3 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 ก็คือ Future DCA นะครับ เป็นกลยุทธ์แบบ Martingale นะครับในการเทรดนะครับ หากราคาที่เข้าซื้อนะครับในการเปิดตอนแรกเนี่ยลดลงจนถึงสัดส่วนที่กำหนด ตัวบอทนะครับจะทำการเข้าซื้อไม้ที่ 2 เป็นจำนวน 2 เท่าจากไม้แรกนะครับ และบอทจะทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงจุด TP หรือ SL หรือจำนวนออเดอร์ที่กำหนดไว้นะครับ ซึ่งจะเป็นการเทรดทั้ง short และ long ในเวลาเดียวกันนะครับผม ประเภทที่2นะครับเป็น Spot DCA นะครับ ซึ่งจะใช้กลยุทธ์ Martingale ในการเทรดเช่นเดียวกันนะครับ หากราคาที่เข้าซื้อนะครับในการเปิดออเดอร์แรกนะครับลดลงถึงสัดส่วนที่กำหนดนะครับบอทจะทำการเข้าซื้อไม้ที่ 2 เป็น 2 เท่าจากไม้แรก เช่นเดียวกับ Future DCA เลยนะครับ แล้วก็จะทำแบบนี้นะครับจนกว่าจะถึงจุดเป้าหมาย TP หรือ SL นะครับหรือจำนวนออเดอร์ที่กำหนดไว้นะครับ ซึ่งในตัวของ Spot DCA นี้จะเป็นการเข้าซื้ออย่างเดียวนะครับ ไม่มีการขายใน 2 ขาที่เป็น short กับ long นะครับผมประเภทที่3นะครับก็คือ recurring buy นะครับผู้ใช้นะครับจะลงทุนตามจำนวนและรอบที่กำหนดไว้ไม่ว่าตลาดจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางใดก็ตาม ซึ่งจุดเด่นหลักๆของ DCA strategy ในบอทของ OKX คือนะครับ 1. Enhance AI Strategy บอทใช้พารามิเตอร์ที่ผ่านการ backtest เช่นเดียวกับลักษณะนิสัยของเหรียญ ประวัติความผันผวนของเหรียญในช่วงที่ผ่านมานะครับ เพื่อกำหนดตัวเลือกพารามิเตอร์ในแต่ละคู่เหรียญให้มีความแม่นยำที่สุด 2. Flexible Start Conditions บอทจะให้ผู้ใช้เลือก position และเวลาการเข้าซื้อโดยใช้ Technical Indicator อย่างเช่น RSI เป็นต้นนะครับ 3. Continuous Trading Cycles บอทจะมีการ run cycle ไปเรื่อยๆนะครับ โดยเทรดตั้งแต่ dip จนถึง rebound นะครับ โดยบอทจะพยายาม average ราคา buy price ให้เรื่อยๆนะครับ หากเหรียญหรือสินทรัพย์นั้นๆนะครับติดลบอยู่นะครับ แล้วก็จะเริ่ม cycle ใหม่เมื่อถึงเป้า TP ในแต่ละ cycle นะครับ 4. High Fund Utilization Rate สำหรับผู้ใช้ที่คูณ volume สูงๆนะครับ หรือนักเทรดที่ชอบที่จะไม่ใช้เงินทุนทั้งหมดนะครับ ที่อาจจะถูกไปใช้โดยบอทนั้นนะครับบอท DCA สามารถสงวนเงินเพียงเท่าที่จำเป็นนะครับในการเริ่มต้นนะครับ แล้วก็โอนเงินภายหลังเมื่อจำเป็นเช่นเดียวกันครับผม โอเคครับ ต่อมานะครับจะเป็นวิธีเข้าใช้งาน DCA Bot จากทาง OKX นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Home กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกไปที่เมนู Trade นะครับ เลือกที่ Bot นะครับ แล้วก็เลือกที่ DCA Bot นะครับ ตอนนี้ประเภทของ DCA Bot ขึ้นมา 3 ประเภทนะครับ ก็จะมี Future DCA Spot DCA แล้วก็ Recurring Buy นะครับ เราลองเข้าไปดูที่ Future DCA กันก่อนนะครับ โอเค Future DCA นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 หมวดนะครับ มี AI Strategy มี Lead Bot นะครับ แล้วก็มี Manual นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกคู่เหรียญได้ด้วยนะครับ ในที่นี้ผมเลือก BTC นะครับผม โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีทั้ง position long แล้วก็ short นะครับผม ซึ่งใน AI Strategy เนี้ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวเลือกนะครับ3 พารามิเตอร์นะครับ ซึ่งจะมีความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงกลาง แล้วก็ความเสี่ยงสูงนะครับ ตัว mid term นะครับก็เป็นความเสี่ยงกลางนะครับ ส่วน short term เป็นความเสี่ยงสูง แล้วก็ long term เป็นความเสี่ยงต่ำนะครับ เรากดเข้าไปดูนะครับที่ mid term ตรงนี้จะให้เห็นนะครับว่าตัวระบบเนี่ยแนะนำให้ใช้ leverage 9x นะครับ แล้วก็ตัวจำนวนเงินนะครับที่จะมาลงทุนตรงนี้ประมาณ 1,162 ขึ้นไปนะครับผม ตรงนี้ถ้าเกิดสมมติมีใครมีเงินถึงก็สามารถที่จะกดได้เลยนะครับ ในแต่ละอันก็จะมีค่าพารามิเตอร์ที่ต่างกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็น short term ก็จะเป็นleverage ที่ 13x นะครับ แล้วก็ต้องการเงินทุนอยู่ที่ 1,500 นะครับ 1,500.94 USDT เป็นต้นไปนะครับผม แล้วก็ตัว long term นะครับ ก็จะใช้ leverage ที่ 9x นะครับ แล้วก็ใช้จำนวนเงินต้นอยู่ที่ 1,162.4 USDT นะครับ เป็นต้นไปเนาะ โอเคนะครับ ตัว lead bot นะครับ คืออะไร lead bot ก็คือเป็น lead เป็นคนนะครับ เป็นคนที่พัฒนาเรื่องนี้นะครับ แล้วก็นำบอทมาใช้นะครับ ซึ่งจะมีความต่างกันตรงที่ว่าตัว AI Strategy เนี่ยเป็นของ OKX ส่วน lead bot เนี่ยเป็นของ user ที่ใช้งานนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ profit sharing ด้วยนะครับในตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากด follow นะครับ กด follow bot ไปนะครับ เราก็จะใช้ตาม strategy เขาเลยว่าตัวนี้นะครับเป็น leverage 50x นะครับ ใช้เงินต้นนะครับสูงกว่า 50 ดอลลาร์เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งถ้าผมลองใช้ดูกด create ปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้นะครับผม โอเค กลับมาที่ตัว manual นะครับ ซึ่ง manual เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเองได้นะครับว่าโอเคในแต่ละstep นะครับในการออก position เนี่ยจะใช้กี่เปอร์เซ็นต์ของตัวพอร์ตที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็ตัว TP เนี่ยจะใช้จำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัว leverage margin ต่างๆนะครับ ก็สามารถเลือกเองได้นะครับ แต่ส่วนนี้ผมแนะนำให้ใช้ตัว AI Strategy ของทาง OKX น่าจะดีที่สุดนะครับ โดยที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งปรับค่าอะไรมากมายนะครับ ก็สามารถที่จะเลือก strategy ได้เลยว่าเราชอบแบบไหน หรือเราอยากจะเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่นก็ได้นะครับ อย่างผมอาจจะอ่ะโอเคเป็น Ethereum นะครับ ซึ่ง Ethereum ก็สามารถที่จะใช้ strategy ตามนี้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ เราลองมาดูที่ Spot DCA กันบ้างนะครับ ซึ่ง Spot DCA เนี่ยจะมี หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็มี AI Strategy เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไม่มี long กับ short นะครับ ตัว Lead Bot ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีคนที่เข้ามาเปิดให้เรา Copy ได้นะครับ แล้วก็มี Manual ให้เราเลือกเองได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง AI Strategy ก็มี 3 แบบ 3 แบบเช่นเดียวกันเนาะ มีระดับความเสี่ยงกลาง ระดับความเสี่ยงสูง แล้วก็ระดับความเสี่ยงต่ำนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าโอเค ชอบชื่นชอบแบบไหน ซึ่ง Spot DCA ก็มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูที่ตัว recurring buy นะครับ ซึ่ง recurring buy เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกคู่เหรียญได้มากกว่า1นะครับ สามารถเลือกหลาย ๆ เหรียญเลยก็ได้ว่าเราจะอยาก DCA เหรียญอะไรนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ แล้วก็แบ่งอัตราสัดส่วนนะครับ การลงทุนสมมุติ Bitcoin 50% Ethereum 20% และตัวอื่นก็เฉลี่ยเฉลี่ยลงไปนะครับ แล้วแต่เงินทุนของเราที่เราวางแผนไว้เนาะ ซึ่งตัว frequency นะครับ ความเสี่ยงในการลงทุนเนี่ย เราจะลงทุนทุกๆเท่าไหร่นะครับ ก็เป็น weekly หรือ monthly ก็ได้นะครับ สมมติเป็นเดือนหรือเป็นสัปดาห์นะครับ ซึ่งเป็นสัปดาห์เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นการลงทุนทุกวันอะไรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเวลาได้ด้วยนะครับ สมมุติผมเลือกลงทุนทุกวันจันทร์นะครับ แล้วเราก็ลงเวลาไว้ว่าทุก 7 โมงเราจะลงทุนนะครับผม แล้วก็ตัว investment amount นะครับ ต่อครั้งนะครับ ก็จะสามารถที่จะลงได้นะครับ ว่าจะลงทุนต่อครั้งเท่าไหร่นะครับ เราก็ใส่ไปทุกครั้งลง 100 ดอลลาร์ ซึ่งสัดส่วนของการลงทุนก็จะเป็นตามเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งไว้นะครับในนี้เนาะ โอเค เราสามารถกด create และใช้งานได้เลยนะครับ โอเค เพียงเท่านี้นะครับ ก็ง่ายมากนะครับกับการใช้งานตัว DCA bot จากทาง OKX นะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องการวิเคราะห์กราฟ หรือไม่มีความมั่นใจแล้วก็อยากที่จะแบบมีสินทรัพย์เก็บไว้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ด้วยว่าเราเป็นคนที่ชอบในความเสี่ยงสูงหรือกลางหรือต่ำนะครับ เรารับความเสี่ยงได้ระดับไหนนะครับ ซึ่งก็เป็นฟีเจอร์ที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับเหมาะสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนแต่ไม่มีเวลามานั่งดูกราฟนะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติใครสนใจก็ลองเข้าไปใช้งานดูได้ แล้วก็ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนสามารถ inbox เข้ามาถามเพจพ่อบ้านได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปต่อไปจะมีฟีเจอร์อะไรมาแนะนำใหม่ๆนะครับ ก็ติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ